แตต้าเนี่ย stream snipe เก่งบอกเพื่อนตลอด โอ้ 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 คุณคงงงใช่ไหมผมโอ้อะไร ผมโอ้ในตำแหน่งเครื่อง แล้วก็ตำแหน่งเกิด บางทีมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะแบบ นี่ไง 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 น่าจะทิ้งหุ่นไปแล้ว ระดับนี้ อุตส่าห์เป็น mechanic top ร้อยต้องต้องทิ้งหุ่นไว้แล้วล่ะ ปีนไหมจ๊ะ ไม่ยอมใช้หุ่นด้วย ไม่ยอมบอกว่ามีหุ่นหรือเปล่า ไร้กะ ไปนั่งห้องใต้ดินไป เฮ้ย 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 หัว เอ้า งง งง อ้าว อ้าว เอ้ย เอ้ย อยากบล็อกให้เพื่อนใช่ไหม ได้ ไม่มีปัญหา อยากบล็อกให้เพื่อนใช่ไหม ได้ ไม่มีปัญหา หรือเขายังไม่ได้หุ่นจริงๆเหรอวะ หรือเขาน่าจะเรียกแล้วแหละ เอาจริง ใครจะบ้าไม่เรียกวะ อ่า อย่างน้อยเขาก็ เอ๊ะ นี่ไงเรียกหุ่นแล้ว เรียกหุ่นแล้ว ถึงปะ ห้องใต้ดิน นั่น อยู่นู่นจริงด้วย แต่นั่งกับโคดีกว่า โคมันอุตส่าห์ล้มอยู่ตรงนี้ แต่เราดันลืมวางปีเปอร์นี่สิ เอ่อ ถ้าหูที่ขึ้นตะกี้มันขึ้นมาจากไหนวะ เข้าทางนี้เหรอ จริงด้วย นี่ไง ลุกเองแล้วใช่ไหม สบายฉันล่ะ สบายฉันล่ะ ลุกเองแล้วใช่ไหมล่ะ เออ นะ เม็กแม่ง ยัง ยังอีกทีเดียวไม่บิน แถมยังมีหุ่น เดี๋ยว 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 เอาเปลี่ยนดีกว่า แม่ง มืดมืดทำร้าย เราเหลือเกินอืมโคแม่งนั่งไปครึ่งเฟสแล้ววะ ต้องมีคนไปฮิวโคหน่อยนะ ฉีดเออ ไปอ่า อ้าว อ้าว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 ผมว่าผมเออแล้วมีคนเออก่อนว่ะเซตต้า ผมว่าผมแม่งเป็นแชมป์ตีเก้าอี้ระดับโลกแล้วนะโอ้โห เอาเรื่องว่ะครับเอาเรื่องว่ะครับ สุดยอด สุดยอด ไหนซื่อไหนซื่อ โคตรโคตรงง โคตรงงกับสิ่งนี้ ผมงงใจกับสิ่งนี้ นั่นจะมาฮีล จะมาฮีลเฮ้ย โอ้โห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  โอ้โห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  อ่า อ่า ไปดึงไป เออนั่นแหละไปแห่ๆกันดึงๆนั่นแหละเออนั่นแหละ นั่นแหละเออ นั่นแหละนั่นแหละ วาย เห็นนะอีตัวนี้มันล้มแล้วอะเรามันจะมันจะแห้งตายแล้วเราให้มันแห้งตายไปเลยดีกว่า โอเค แล้วไอ้ที่เหลือหายไปไหนวะ ที่เหลือก็น่าจะกระจัดกระจายไปตามเส้นทางชีวิตของตนเองนั่นแม่งมีไปปั่นเสร็จด้วยอย่าบอกว่าหุ่น วิ่งเร็วขนาดนี้ต้องคนแล้วแหละ ไม่ใช่หุ่นแน่ๆ บัก ดูความหล่อ โปรดดูความหล่อไว้ หล่อแค่ไหนถามใจเธอดู จริงแซตต้าเขาก็กดสวยแล้วนะแต่ว่าผมก็คำนวณไว้แล้วเหมือนกันว่าจังหวะนี้มันต้องเล่นดีแน่ๆ อืมก็ยังเอาจนเสร็จนะ โอ้โหแม่งบินก่อนแซตต้าอีกนะเนี่ย หุ่นปะเนี่ยหรือคน เต๋ เต๋ เต๋อ่า เจอคนจ้าเจอคน แล้วมันจะอุ้มทันไหมจ้า เรียบร้อยจ้า เจอไล่ขิงหนึ่ง อี เอ เซต้าหลอน โคตรงง เดี๋ยวอะไรคือเควียหน้าเบอร์สองอ๋อเปิดกล่อง ไอ้กล่องนี้มันอยู่ไกลด้วยนะประเด็น